ฝังเลยค่ะฝังในหัวสมองเลยค่ะว่าฉันคือมหาเศรษฐีพันเจ็ดร้อยล้านฝังแล้วพูดฝังแล้วพูดพูดตลอดพูดเรื่อยๆพูดบ่อยๆตอนแรกมีแต่คนว่าเพิอเจอว่าบ้าเป็นไปไม่ได้มึงปัญญาอ่อนเหรอมึงมีนี่ตั้งสาสิบล้านเอาเป็นว่ามึงหมดนี่ก่อนเถอแน่นอนค่ะเสียงสะท้อนแน่นอนถามว่าเสียงสะท้อนนั้นมาจากใครมาจากตัวเราค่ะไม่ได้มาจากใครที่กล้าพูดคําพวกนี้เราเองต่างหากค่ะที่คิดว่าต้องมีคนว่ากูบ้านแน่เลยต้องมีคนว่าอมึงหมดนี่ก่อนเธออะไรใครพูด ไปหาตัวคนพูดสิกูนี่แหละพูดตัวเราเองนี่แหละค่ะติตัดขาตัวเองตลอดเวลาเลยคนอื่นเขาไม่ทําร้ายเรานะคะเราต่างหากค่ะที่ทําร้ายตัวเราเองนี่เป็นสิ่งที่ครูอยากจะบอกคุณค่ะว่าอะไรที่มันดีเราปักเข้าไปสิอะไรที่ครูบาอาจารย์เราโยนให้หรือครูโยนให้คุณน่ะปักเข้าไปสิไม่ใช่ต่อต้านก็ใช้สีก็ใช้สีนางใช้สีนางใช้สีชีวิตอยู่เท่าเดิมนี่แหละที่ครูกาลังจะบอกคุณว่าวันนี้คุณอยากได้อะไรวันนี้คุณประกาศกับตัวเองยังไงวันนี้คุณเชื่อตัวเองเบอร์ไหน คุณลองไปทำสามวิธีที่ครูบอกนะคะเบต้าคือพลังงานที่คุณได้มาใครทาให้โกรธก็โกรธใครทำให้เกลียดก็เกลียดใครด่ากูด่าตอบพวกนี้เป็นพลังงานเบต้าเป็นพลังงานเบเบเรียกนี้พลังงานเบเบพลังงานที่กูรู้แล้วใครด่ากูกูต้องด่าตอบเดียใครทําให้กูโมโหกูโกรธอย่างเงี้ยหาเรียกพลังงานเบเบเบต้านะคะฝึกเปลี่ยนพลังงานเบต้าเขาด่ามาเรายิ้มใส่เขาโมโหใส่เราเราเฉยเขาด่าเราเรานิ่งเขาใช้เราเราทําแบบมีความสุขโอเคไหมคะ นี่เรียกพลังงานเบต้าฝึกเปลี่ยนสองพลังงานอัลฟานะคะอย่างที่บอกมันจะเกิดขึ้นตอนเราเผลอปิงแวบอาบน้ําดูไ์เพื่อนเวลาคุณเกิดพลังงานเหล่านี้คุณไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยไปไล์ชนกับเพื่อนเดี๋ยวเราเพื่อนลงก่อนคุณคะหายยากพอดีเรามีหน้าที่ของเราเป็นของตัวเองค่ะเพื่อนไม่โกรธเราหรอกค่ะเพราะเราก็ไปแชร์เพื่อนเพื่อนก็ไปแชร์ให้เราเราก็ไปดูเพื่อนเพื่อนก็มาดูเราเดี๋ยวพลังงานมันหด เพราะฉะนั้นฝึกใช้พลังงานอัลฟานะคะก็คือเมื่อมีพลังงานเมื่อมันปิงแวบเมื่อมันอยากทําอะไรอยากให้อะไรอยากยิ้มอยากทาทาเลยอย่าให้มันหายไปถ้ากลัวมันหายไปให้จดนะคะพลังงานที่3มเทสตาเทสตาก็อย่างที่บอกเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นแค่สองครั้งคือตอนที่กําลังงัวเงียกําลังจะหลับหรืองัวเงียกําลังจะตื่นให้สั่งการกับตัวเองด้วยคําพูดดังๆหรือถ้าดังไม่ได้สามียังไม่ตื่นหรือดังไม่ได้สามีนอนด้วยให้พูดในใจเอานิ้วแตะที่สมองเพราะว่าเราเราเป่งคําพูดไไม่ด้ ถ้าใครที่เป็นคาพูดได้ก็ไม่ต้องเอานิ้วไปแตะสมองเราพูดออกมาเสียงดังเลยฉันเป็นมหาเศรษฐีพันล้านฉันนี่แหละคือมหาเศรษฐีฉันนี่มีสมองอัจฉริยะฉันนี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงฉันเป็นคนโชคดีฉันยิ้มง่ายฉันสวยฉันเก่งฉันรวยมากอะไรก็ว่าไปเขาให้พูดตอนนี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นเพราะพลังงานมันเชื่อเปลี่ยนพลังงานเทสต้าให้มันเกิดขึ้นให้ไวที่สุดโอเคนะแล้วเอาไปฝึกนะคะ